สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ จะให้ท่านผู้ชมดูบอนสีนะคะ บอนสีตัวเทพนะคะท่านผู้ชม ราคาแรงมากท่านผู้ชม นี่ค่ะ ต้นนี้คือเทพอักษรานะคะท่านผู้ชม ราคาแรงจริงๆเลยใบเดียวนะคะท่านผู้ชม ส่วนชายชลต้นนี้นะคะแทงหลอดออกมาใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชม วันก่อน 2-3 วันก่อนนะคะนี่ค่ะใบใหม่เขานะคะที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม วันนี้ก็แทงหลอดออกมาใหม่อีกแล้วนะคะท่านผู้ชม ใบเขาทรงพุ่มสวยนะคะชายชลนี่จะเป็นบอนสีที่ทรงพุ่มสวยแล้วก็มีให้ชื่นชมตลอดเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเอามาก็ป้ายอยู่2ใบนะคะพอใบที่ ถัดมานะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ แต่ก็ไม่หลุดนะคะเห็นว่า แต่ละใบก็จะมีป้ายแดงติดนิดๆเห็นไหมคะปลายใบ3ใบนี้ ก็แดงหมด แดงหมดนะคะแต่ว่าจะ ป้ายแดงน้อย ไม่ต้องกลัวนะคะเขาเดี๋ยวเขาเคยแดงเขาก็จะแดงมาอีกนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้เด็ดใบออกไป1ใบนะคะต้นนี้นะคะท่านผู้ชม ปกติเขาจะมีอยู่6ใบก็เลยเด็ดใบออก1ใบเพื่อว่าเขาจะได้แทงหลอดใหม่นะคะท่านผู้ชมถ้าบอนสีต้นไหนนะคะที่ไม่ค่อยจะแทงหลอดนะคะถ้ามีใบเยอะแล้วใบไม่แข็งแรงนะคะท่านผู้ชมก็เด็ดใบออกเลยนะคะ เด็ดออกให้ ลึกๆนะคะตรงโคนใบเขานะคะก็คือ ให้เราออกให้ติดกาบ ของเขาออกมาเลยนะคะเวลาเราจะเด็ดทิ้งนะคะท่านผู้ชม ต้นบอนสีชายชลต้นนี้นะคะ ก็นานแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่าเขา โต ช้าค่ะต้นนี้ ส่วนต้นนี้ก็โตเร็วนะคะท่านผู้ชม ถือว่าโตเร็วนะคะ ถ้ามดแดงไม่ขึ้นท่านผู้ชม จะสวยมากนะคะ ปกติจะขึ้นมา ใบใหญ่ขนาดนี้นะคะพอดีเจอมดแดงไปนะคะที่ช่วงเอาออกจากตู้นะคะท่านผู้ชม เจอมดแดงไปก็จะทำให้ ชะงักนิดนึง แล้วก็ได้ใบนี้ขึ้นมาเนาะก็จะใบเล็ก ใบเล็กนะคะเจอมดแดงไป ตอนนี้กำลังม้วนหลอดออกมานะคะ ใบไม่ซ้ำกันเลย นี่ค่ะ นี่ตัวนี้แพงมากท่านผู้ชม ซื้อมา 2,000 นะคะท่านผู้ชม แต่เขาด่างสวยมากนะคะท่านผู้ชม เป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะดูแล้วดูอีกนะคะท่านผู้ชม แพงมาก แต่ถ้าชอบก็มีไว้สักต้นนะคะท่านผู้ชม เราไม่ได้หวังเอามาเพื่อค้ากำไรนะคะแต่เราชอบ ถ้าชอบแล้วมีความสุขนะคะอันไหนพอจะหยิบจับได้เราก็ซื้อมานะคะท่านผู้ชมแต่ว่าต้องดูแรงทรัพย์ก่อนว่า เราจะ สามารถซื้อได้ไหมนะคะท่านผู้ชม มีความสวยคนละแบบนะคะ ชายชลเขาก็จะ ออกมา ป้าย แดงนะคะท่านผู้ชม ป้ายแดงพื้นใบก็จะสี ขาวอมเขียวนะคะกระดูกใบก็จะเป็น สีขาวนะคะท่านผู้ชม พูดง่ายๆก็คือกระดูกใบ ถ้าใบไหนที่เขาแดงเห็นไหมคะท่านผู้ชมกระดูกใบฝั่งที่ใบที่มีสีแดงก็จะแดงไปตาม พื้นใบ สังเกตง่ายๆ ดูทีไรก็สวยนะคะท่านผู้ชมเปิดดูทุกวัน ก็มีตู้นะคะท่านผู้ชม มีตู้ไว้เราไม่ต้อง เมื่อก่อนใส่ถุงนะคะเราไม่ต้องเปิดถุงทุกวันแต่ทีนี้เรา เปิดตู้ครอบนะคะเราก็ได้เห็นความสวยงาม บางคนก็บอกว่าทำไมมีบอนสีสวยๆไม่เอาไว้ตั้งโชว์นะคะท่านผู้ชม บางอย่างถ้าเขาต้นเล็กนะคะเขาก็ต้องอยู่ในตู้ อบบอนสีนะคะ แต่บางชนิด ก็เขาจะทนทานนะคะแต่พูดถึงชายชลนะคะ เขาก็เป็นบอนสีที่ถ้าเขาโตเต็มที่นะคะท่านผู้ชม ก็เอาวางข้างนอกตู้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเราถ้าอยากเห็นใบเขาเยอะช่วงอากาศหนาวหรือว่าหน้าร้อน มากๆนะคะท่านผู้ชม เอาไว้ในตู้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเราอยากชื่นชมเราก็ยกไปไว้นอกตู้นะคะท่านผู้ชม เป็นความชอบ ของแต่ละบุคคลนะคะใครชอบต้นไหนก็ หาซื้อมาไว้นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้บอนสีราคาตกนะคะท่านผู้ชม ไม่รู้จะตกแบบไหนนะคะตัวนี้ก็ 2,000นะคะท่านผู้ชม มีอยู่ใบหนึ่งนะคะแต่ว่า ชอบค่ะอยากได้มานานตอนนี้น่าจะตกสุดแล้วล่ะค่ะ นี่ตกสุดแล้วนะคะท่านผู้ชม พอถึงพฤษภาหน้าฝนนะคะท่านผู้ชม บอนสีก็น่าจะ คิดว่าน่าจะราคาแรงขึ้นนะคะเพราะว่า หน้าฝนนะคะท่านผู้ชมบอนสีจะสวยมาก แต่ว่าปีนี้เดี๋ยวเราก็ มารอดูไปด้วยกันนะคะว่าเขาจะเป็นยังไง ของเราก็ไม่มีขายนะคะท่านผู้ชมที่ซื้อไว้ก็เอาไว้ชื่นชมนะคะ กว่าจะได้สวยขนาดนี้ก็ใช้เวลา หลายเดือนนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าปลูกเดือนสองเดือนจะสวยขนาดนี้ไม่ใช่นะคะใช้เวลานานเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารอดูต้นนี้นะคะท่านผู้ชม เทพอักษรานะคะท่านผู้ชมว่าเราได้มา หนึ่งใบนะคะเขาจะมีแข้งนะคะท่านผู้ชม เขียวปนขาวนะคะท่านผู้ชม หนึ่งใบ แล้วมีแข้ง มาดูว่าเขาจะใช้เวลา เจริญเติบโต กว่าจะโตเท่าน้องๆชายชลเนี่ยนะคะเขาจะนานขนาดไหนนะคะท่านผู้ชมเราเห็นแต่ต้นโตของเขานะคะที่เราถ่ายตามร้านนะคะแต่น้อยมากนะที่จะมีในแต่ละร้านนะคะ หาดูได้เลยไม่ค่อยมีมีก็จะเป็นร้านใหญ่ๆก็จะมีร้านละต้นสองต้นนะคะ ถามหาลูกนะคะไม่ค่อยมีนะคะ พอสวยๆกัดสีแล้วก็จะเอาไว้ตั้งแม่ต้นสองต้นนะคะท่านผู้ชมหายากพอเข้าผ่าหัวที ก็จะมีคนจองหมดแล้วเลยต้องหาซื้อมาไว้ ชื่นชมเป็นของตัวเองนะคะท่านผู้ชม บอนสีเป็นบอนสีที่ มีความทนเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมว่าตายง่ายก็ไม่ใช่นะคะ ตายยากเหมือนกันนะคะเป็นบอนสีที่ อย่างมีเขี้ยวเล็กๆนะคะเอาไป ถ้าเขาไปอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะเขาก็จะเจริญเติบโตได้เต็มที่บางทีเราไม่ต้องประคบประหงมด้วยซ้ำแต่ว่าความชอบของเราทำให้เราประคบประหงมนะคะเขาก็เลยมองว่าบอนสีเป็นต้นไม้ที่บอบบางแต่จริงๆแล้ว ถ้าได้อุณหภูมิที่เหมาะสมก็จะเจริญเติบโตเต็มที่นะคะบางทีก็ทิ้งๆขว้างๆเขาก็จะขึ้นมาเองนะคะท่านผู้ชม ตราบใดที่หัวเขายังอยู่เขาจะเป็นบอนสีที่ ตายยากนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว มีโอกาส เจอบอนสวยๆเราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ